อันนี้ค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปไหนกันคะ เพื่อนๆไปไหนกันคะวันนี้ วันนี้จะไป ซ่อหาเรื่องเสี่ยงสตังค์
หาทำ
พี่พี่ตัดแว่นให้หน่อย
หาเรื่องเสียเงิน
มาตัดแว่นคนเดียว
<laughs> มาส่งเพื่อนไปตัดแว่นนะ
เออตัดแว่น
แล้วไม่ไม่เข้าใจด้วยว่าทำไมต้องมาตัดไกลขนาดนี้
เพิ่นยังไม่ได้โอนตังเข้าน่ะเลยคนละครึ่ง
ไปตัดแว่นหน้ามอกันนะ
อันนี้ค่ะก๋วยเตี๋ยวที่ได้นั่งๆนะ
โอ้ยคิดถึงมอ
อุ้ย
หวานไปเลยติดแล้วกลับมา
มีก๋วยเตี๋ยวที่ที่เวลาไปออกกำลังกายแล้วก็มา
โอ้ยคิดถึง
อืมชาตรี
อุ้ยคิดถึงเนาะ
จอดตรงนี้ได้ใช่ไหม
คิดถึงมอจังเลยค่ะ ร้านขายของที่เราคุ้นเคย
คิดถึงเธอเธอจะรู้ไหม
ขาดเธอไปไม่มีแต่ใจ
นั่นคิดถึงใครอะ
ไม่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 
<laughs> ถึงแล้วใส่แมสเรียบร้อยฮะ
เราล็อกหรือยังอ่ะ
โอเคจ้า
อย่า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 
ร้านที่เราคุ้นเคย ตึ้งตึ้งของผู้หญิง
ฮะใช่ศูนย์สอง
กึ้งกึ้งกึ้ง
สองหรือสามเนี่ยนะเอ้ยสามสามสาม
เอาอะไรคะพี่แพร
คุณจอยเขียนคิ้วค่ะ
โปรโมทนะคะ
ดีค่ะ
ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ อีวาซัน <laughs> เย้ร้านที่สอง
เข้าได้ค่ะเข้าได้
ร้านรองเท้าที่คุ้นเคยเข้ามาบ่อยมากแต่ไม่เคยซื้อเลย <laughs> ตอนนี้เพื่อน กำลังเลือกรองเท้าอยู่ข้างในนะฮะ อ่า
เยอะเนี่ย
<laughs> อ่ามีคนเสียหนึ่ง ไปร้านถัดไปกันฮะ
ต่อไป
เออค่ะ
โอ้โหแดด
เออคือว่า
นี่โลกหรือนรก
ร้านค่ะเปิด ร้านไหนถ้าสบายดีอะบ้านหน้าบุญนะ
ตัดล้านทูไอเองสักอย่าง
เลย
พี่ปืนหอนัมเบอร์วัน โอ้ยทุกคน นี่ห้องเราเอง แมนคิดถึงห้อง หอที่เราเคยอยู่
โอ้ยแล้วฉันซื้อรองเท้ามาแล้วเนี่ย
ไหนรู้เถอะไปเขาเสียละ
ร้าน
นี่ไง
อ่ะ พี่พลอยเลือกกรอบแว่น
ไหน
รอ หนึ่งล้านชั่วโมงที่แล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ใส่
กรอบอันนี้นะฮะ
ไหนไหม
อยากได้ทรงนี้
หน้าบนไอ้กลมมันใส่ได้ เป็นอย่างมีตังค์
อุ้ยน่าฮักดีอ่ะ อันนี้น่าฮักอ่ะ อยากตัดแหมอ่ะ
ก็ตัดสิ
ทรงนี้ ไหมดูเป็นคนดีมาก
ทรงนี้ไหมเอ้ยต้องใส่ต้องใส่
เฮ้ยทรงนี้ดูเป็นคนดีอ่ะ
ถ่ายรูปกันไหมถือทรงนี้ไหมอ่ะนักเรียนสวัสดีค่ะ ครับ
เขาบอกว่าเลือกแว่นอันไหนขึ้นกล้องก็เอาอันนั้น
ได้เหรอได้
ดูดูในกล้อง
มันพอมาหันไว้นะในกล้อง
วัดค่าสายตาหน่อยค่ะ I am a robot อันนี้จริงจังอ่ะอันนี้ยังร้องแวนมาหายแต่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะได้เสี่ยงแหวแล้วนะ
โอ้โห นี้ยกตีนได้ไหม
ทำทุกที่ให้เหมือนบ้าน
ในบริเวณนิวยอร์ก
นี่ ข้างล่างกัน กลิ่นมอนล้วนๆ
ชุดเนี่ยน่ารักเลย
ชุดนี้เลย
เอวเอวเอว
เส้นทางที่คุ้นเคย
ขอรับนานๆได้เอาขอรับ
เดี๋ยวจากไอจีขึ้นตรงนี้ตรึง ทุกคนนี่หอเราเอง
อุ้ยสวยอ่ะ
หอเราเองทุกคน ตึงตึงตึงหอที่คุ้นเคย
ห้องไหน
นี่ห้องที่สอง ถัดไปมีคนอยู่แล้ว โอ้ยมีคนอยู่แล้ว
ตรงนั้นมีคนอยู่แล้ว
อร่อยมาก ใช่แล้วค่ะ มันค่ะ ตึงตึง นี่ก็เป็นเหมือนเดิมอ่ะทำไมทำไมถึง เทคอนกรีตอ่ะ ลาดยางเนี่ย ลาดยางจี อุ้ยมุมใหม่กว๊านพะเยา ของเล่นของคนอายุยี่สิบสาม มันจะหักไหม
มาความความความระวังเข้าเด็กเข้า ไอ้
<laughs> มันจะหักก็
โยกโยก มาเก็บมาให้ได้ โอ้โห
<laughs> มีอ่ะเจ็ด
อะไรมากเลย ดีครับ อะไรมามาโดนข้าตัวเอง
<laughs> เมาหัวนะ เดี๋ยวเปื่อนหักอ่ะ
แต่ว่าจะรุ่นกัน
<laughs> จะหัก เดี๋ยวเราถ่ายรูปเล่นดีกว่า เฮ้ อุ้ยสวย
มันล่มมันได้
หมุนหมุนหมุน
อร่อย
ที่อาจารย์ อุ้ยมีปั่นเรือเป็ดด้วยเด้อ หน้าพะเยาด้วยเด้อ ปั่นเรือเป็ดคนเดียวเอียง สนานี่สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยฮะ ถนนคนเดินพะเยาจ้า มาลาล่านี่แน่จื่อแน่ คำเคี้ยวมาลา อุ้ยสีเขียวที่น่ารัก ผ้าทิ้งตัวดีอะ อุ้ยทะเล
แกมันไปเกาะอกอ่ะเออ
ทะเลทะเลทะเล
น่าจะไปให้กับอะไร
ไปทะเลไปได้
ฮะ มาเรียบร้อยหูเหมือนอยู่ เออ จ้า เมษาเมษา
เราว่าเราจะได้หมวกใบนี้ เป็นไง
ได้รู้
น่ารัก โอ้ยแม่
ขายได้มาขาย
ห้าสิบเก้าบาท สองใบร้อย น่ารัก อุ้ย น่ากินเนาะ
หัวหอน
สำหรับสิ่งที่ได้ในวันนี้นะคะ ก็ เป็นเหล่าบรรดาครีมซองต่างๆ อันนี้พวกนี้ใช้ประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่เคยซื้อมาลองเนาะ เพราะว่ามันมีกันแดด ว่าจะเอามา สลับใช้กับ ไอ้เจ้านี่ อันนี้ใช้ประจำดีมากเลยทุกคน มันมีแบบหลอดด้วยนะ แต่ว่า เราดูปริมาตรมันแล้วอะ เทียบแล้ว แบบซองมันคุ้มกว่า <laughs> ความเด็กคณิตศาสตร์แล้วเนาะ แต่จริงๆไม่ต้องเด็กคณิตศาสตร์ก็ได้นะ ก็ดูปริมาตรเนาะ แล้วก็เอาราคาหารปริมาตร หนึ่งกรัมตกกี่บาทเทียบกับ แบบ หลอด ได้กี่กรัมไม่รู้อะ อืม ราคาหารจำนวนกรัม เราก็จะรู้ว่ากรัมหนึ่งมันตกกี่บาทเนาะ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกัน แล้วก็ อันนี้ก็ใช้ประจำอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ใช้พวกลิปมันอย่างเงี้ยบ่อยนะคะ เพราะว่าใส่แมสสอนตลอด แล้วก็อันนี้เอามาเผื่อ เพราะว่ามันหมดแล้ว เบอร์สิบสาม โฟกัสซิโน เออ โอไมตินเบอร์สิบสามใช้ประจำ แล้วก็ ซิสตาแกะออกไปใช้อันนึงละ อันนี้ก็ใช้ประจำ อ้อ มีอีกอันนึงก็คือ นี่ เพิ่งเห็น contour โอไมติน สีมันออกเหลืองๆดีอะ ไม่ติดส้มอะ แกะลองไปแล้ว ก็โอเคอยู่นะ สีไม่ค่อยออก ก็ดีจะได้ ไม่ต้องระวังใช้เวลาใช้ อ่า แล้วก็ที่ถนนคนเดิน ทาดา ได้หมวกใบนี้มาจริงๆด้วย มันน่ารักมากทุกคน แบบว่า เพื่อนลองใส่ทุกคนก็สวยหมดเลย ไม่รู้ว่าหมวกสวยหรือคนสวย สวยงง